รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองอีกครั้งนะคะ เที่ยวมาทอล์ค
บอกทุกเรื่องเที่ยว
บอกทุกเรื่อง
เสียงยังใช้ได้อยู่อ่าวันนี้ต่ายยังมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้
<laughs>
ค่ะ
ต่ายไม่ได้มาคนเดียว
ใช่วันนี้ไม่มาคนเดียววันนี้พาน้องเพื่อนมาด้วยน้องตากค่ะ
อืมอื มแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่คลายแมนมาอีกเหรอ
ฮะ ไม่คายคายทำไมบอกแล้วว่ากินแล้วก็อยู่ในกระพุ้งแก้ม
แมนอ่ะมาจัดรายการไม่ได้โดนต่าย
ค่ะ แม่เดี๋ยวคนเขาเข้าใจผิดจริงๆพี่แม่เขายุ่งอยู่เอ
เหรอ อ่า
อแล้วอีกอย่าง
ช่วงนี้นางฮอตนางเป็นผู้กำกับหนัง
อ๋อเหรอฮะนี่หนูก็พร้อมอยู่นะเป็นแบบ
อ๋อ
บทแม่
พวก บทคนใช้
อ๋อบทใช่หนักเข้าไปอีก
<laughs> หัวหน้าคนใช้อะไรอย่างเงี้ยเออคือวันเนี้ยที่มาเพราะว่าเห็นช่วงเนี้ยคุณแม่อินเหลือเกินท้อง
อ่า
พอดีได้ follow พี่การแล้วแบบ
ทะเล อะไรอย่างเงี้ยเออ
follow อะไรจ๊ะ
follow ไอ จี
อะไรนะอินสตาแกรมอะไรนะ
การ underscore หง
กาญจนา
เนี่ยแล้วยังไงตามแล้วยังไงเนี่ยเล่ามาสิ
ทองค่ะ
คือไม่เข้าใจว่าช่วงนี้เป็นอะไร
แอบเผือกอะนะ
เออ
เออ ก็แบบคุยกับตั๊กไงเฮ้ยตั๊กช่วงเนี้ยแม่เขาเป็นอะไรอยู่กับท้องทะเลวะ
<laughs> ดำน้องดำน้ำอย่างนี้
เข้าใจคำว่า summer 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 ไหม summer ก็ไม่สามารถใส่
คุยอยากมาถาม
overcoat ได้จะให้ใส่ overcoat ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปต่างประเทศอย่างงี้ก็ต้องอยู่ตามเกาะแก่งน้อย
แล้วแต่ เออ
อ๋อ
ใหญ่ของเมืองไทย
อืม ไม่แล้วมันมีอีกอันหนึงก็คือทำให้เรามีมีไอเดียไงคะแบบ
ว่า
เราก็เลยทำแบบ plan อะที่จะทำแบบโปรแกรมที่จะไปแบบตามแม่เนาะ
อืม อ๋
ด้วยสถานที่ด้วยอะไรเรารู้สึกว่าเรา
อืม
อ
อยากไปก็เลยอยากรู้ว่าแบบเออเล่นยังไง
เออ
พี่ต่ายก็มาคุยกับตาแล้วตาก็รู้สึก
อืม
เออ
ว่าเอออยากรู้อ่ะเขาก็เลยอ่ะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันดีกว่า
จูงมือกันมาหาพี่การ
เออ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
งี
า
ไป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 ้หาแม่กัน
พี่จะบอกให้ไหม
เออน่าสนใจ
ตามโซน
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดของใช้เวลานี้ในการที่จะแบบว่า explore ในไทย
อือหือ
ค่ะ
เกาะหลายๆเกาะที่พี่ไปมาแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปแบบบางเกาะไม่ได้ไปมานานมากแล้วกลับไปอีกรอบนี้แล้วแบบโ
อืม
อ
ห
มันมันสวยขึ้นมาก
ืม
ใช่
เลยใช่ไหม
อย่างเกาะเต่าอ่ะ
เออก็จริงเนาะอืม
ไม่ได้ไปมาต้องแบบมีต้องมีสิบกว่าปีอ่ะต้องมีสิบ
ค่ะ
อืม
ห้าปีขึ้นอ่ะอะเกาะเต่าอ่ะ
อืม
พอไปรอบนี้แบบโห Amazing
แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะพอเที่ยวในเมืองไทยอ่ะการไปเที่ยวแบบช่วง
อืม
summer อะไรของแม่เนี่ย
อื ม
เราได้ไปที่ถี่ขึ้นเพราะว่าระยะเวลาเดินทางมันใกล้เลย่ได้
ใช
อืม
ได้หลายๆที่เนาะ
ใช
เออ
อื่ม
แล้วช่วงนี้ข้อดีก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาติยังเข้ามาไม่ได้
อืม
ทะเลได้รับการฟื้นฟูยังไม่ได้โอ้โหโถมเข้ามาเยอะมากอย่างเกาะเต่าเกาะหลีเป๊ะเกาะสมุย
อ๋อ
ค่ะ
เกาะพะงันอะไรพวกเนี้ยถ้าสมัยก่อนถ้าไปตอนโควิดนะ
อืม
โอ้โห
เต็มเลยเนาะใช่ expat อะไรที่อยู่กันยังไม่ได้กลับ
ใช่ เยอะมาก ใช
ใช่
ไปเนาะ
่
ใช่แต่นี่นะทุกที่โล่งหมดอย่างพี่ไปเกาะเต่าล่าสุดใช่
ค่ะ
เห็นภาพเลยอะ
อืม
เราไปดำน้ำที่เขาเรียกตรงนั้นเป็นเอ่อเป็นกลุ่มหินที่แบบว่าปกติอะ
ค่ะ
มันจะมีพวกเอ่อหมู่บ้านครอบครัวนีโม่อะไรอย่างเงี้ยน้องที่พาไปบอกว่าพี่การรู้ป่ะเรือลำเนี้ย
อ๋อ
อืม
ปกติอะบรรทุกนักท่องเที่ยวได้ประมาณร้อยคน
ค่ะ
ลูกทัวร์เราอะไม่ต่ำกว่าร้อยคนที่ซื้อทัวร์แบบ
ค่ะ
day trip มาดำน้ำ
ค่ะ
อืม
วันที่พี่ไปอะมีอยู่สี่ห้าคน
โอ้
แต่ปกติอะ
ชาร์เตอร์
ปกติอะเท้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะเจอแบบว่านีโม่ไม่เจอเจอแต่ปลาทีน
อ่า
เออ
เออแบบว่า
<laughs> เออ
เยอะแยะไปหมดทำให้เรารู้โอ้โหมันเป็นจังหวะที่แบบ
ค่ะ
<laughs> ดีใช่ไหมคะ
ดีหรืออย่างไปเกาะเออไอ้ตรงเกาะเต่าอะมันจะมีเต่าแบบเต่ายักษ์อะไรอย่างงี้
ค่ะ
อ๋
ใช่ไหมที่แบบ
ค่ะ
อ
เต่าแบบว่าว่ายน้ำอยู่งั้นตลอดอะซึ่งน้องบอกพี่คิดดูนะนักท่องเที่ยวลงมาเป็นร้อยอะเต่าตัวเดียวอะ
หาย
ลุมกันถ่ายรูปแบบสงสารเต่ามากเลยอย่างเงี้ยทุกคนว่ายนะบางคนแตะเต่า
โอ
ค่ะ
้
ซึ่งแบบเป็นสิ่งที่ไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีอะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยมี
ค่ะ แล้วก็มาเยอะขึ้นมาน้องเต่าอ่ะ
ตรงนั้นน่ะเขามีหลายตัวอยู่แล้วแต่ละแล้วแต่บุญพาวาสนาส่งว่าเราจะ
อืม
อื
เจอหรือเปล่า
ตายแล้ว
มตายแล้ว
คนบุญน้อยไม่ค่อยเยอะ
เออ
อ่ะคนบุญน้อยอยู่
ด้วย
ไม่รู้บุญหรือบาปเนี่ย
บ้าน คนบุญน้อยอยู่บ้านเออเพราะว่าถ้าบุญพาวาสนาส่งเราก็จะได้เจอเต่า
<laughs> เอออืมอืม ค่ะ
บางคนเจอตัวหนึ่งมั่งสองตัวมั่งสามตัวมั่งอัน
อ
อืม
นี้
ืม
แล้วแต่ว่าก่อนไปทำสังฆทานอะไรมากน้อยแค่ไหน
อืมก็คงต้องปล่อยเต่าอ่ะ <laughs> แล้วบอกว่า
แล้วกรวดน้ำด้วย
เออ
เธอฉันปล่อยเธอแล้วนะ
ถ้าไม่เจอขอให้ปล่อย
เออ
เออ
วาง
เออ
อืมปล่อย <laughs> ปล่อยวางอะไรเงี้ย
ไปซะเถอะค่ะ
ไปซะอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยเต่าเสร็จแล้วเธอเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะนะจ๊ะเออ
ใช่
อืม
อ่ะแต่วันนี้ไหนๆสองคนนี้ชวนพี่การคุยเรื่องอันนี้ก็ดีแล้วคุยเรื่องเกาะเกาะอะไรอย่างนี้เพราะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันที่เกาะหลีเป๊ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
โห
อืม จังหวัด
สตูล
เออเห็นไหม
ก็เชิญเขามาบอกไง
สาวใต้
อืม
เชิญเขามาบอก
เอออยู่สตูลซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกเกาะหนึ่งที่ไม่ได้ไปมาแบบเกือบสิบปีแล้ว
ใช่ ค่ะ
ไปรอบนี้แตกต่างกว่าทุกครั้งแตกต่างยังไงสวยขึ้นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันค่ะ
โอเคค่ะ
ทิพยประกันภัยให้ลูกค้าเก่าต่ออายุกรมธรรม์ประกันภัยโควิด สิบเก้า รับส่วนลดเบี้ยประกันทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมเลือกความคุ้มครองได้ตามใจ จะเลือกค่ารักษาพยาบาลหรือชดเชยรายวันสูงสุด ห้าพัน บาท ลูกค้าเก่าหรือใหม่ก็ได้รับความคุ้มครองจากการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า เบี้ยเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โทร หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม ผู้ซื้อควรศึกษารายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย กลับมาคุยกันต่อเมื่อกี้เกริ่นบอกสองคนนี้ไปแล้วว่าแบบไม่ได้ไปเกาะหลีเป๊ะนานมาก
ค่ะ อืมเป็นไงบ้างคะ
นานแบบ น่าจะเกือบสิบปีอะ
อืม
แล้วเราก็แบบรู้สึกว่าโอ้โหตอนสมัยก่อนไปอะเนาะหลีเป๊ะมันยังแบบดิบๆหน่อย
ค่ะ
อืม
โรงแรมสี่ดาวห้าดาวยังไม่มีสี่ดาวสามดาวนี้ไม่ต้องพูดถึงนับได้เลยตอนนี้เนอะโรงแรมขึ้น
อ๋อ
ขึ้นเยอะมาก
พรึบ เยอะมากคือพูลวิลล่า
ค่ะ อืมใช่ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆเต็มไปหมดเลยเออเยอะมากบ้านที่แบบมองลงมาเห็นวิวพาโนรามาอะไรเงี้ยมีเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นหลีเป๊ะอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ก็ยังคงมีความน่าเที่ยวอ่
อืม
อืม
า
นี่แหละค่ะพอพูดถึงอย่างเงี้ยพอพี่การไปมาใช่ไหม
อืม
เราก็เลยทำ Get Awaycation ก็เลยแบบนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราอยากทำอันเนี้ยได้บรรยากาศบ้าง
อ๋อ
อืม
พออยากทำได้บ้างก็เลยมาวางแผนกันคุยกันก็เลยลองจัดทริปดู
อืม อืม
ตอนเนี้ยค่ะ
ขอขอจองเป็นคนแรกเลยได้ไหมคะ
รับค่ะ
มีกิจกรรมด้วย คือตอนนี้ที่เราจะไปกันนะคะเป็นวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า
เออ อืม
พฤศจิกายนนี้
อ๋
อ่า
นะคะ จริงๆตอนนี้ก็คือค่อยๆวางแผนแล้วจองกันมาได้เลยนะคะ
อ อ่า
อืม
โปรแกรมของเราเนี่ยก็ สี่ วันเนาะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
สี่วันสามคืน
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สี่วันสามคืนเนี่ย
อืม
อื
period นี้เลยค่ะ
ม
อ่า
เป็นช่วงที่น้ำอ่ะสุดที่สุดใสที่สุด
ค่ะ
อืม
คือช่วง period ที่ดีที่สุดเพราะว่าเราอ่ะจับยามสามตาแล้ว
อ๋อ
อืม
มูมูมูมาก
อ๋อ
อ๋อ
อ่าอันนี้ต้องดูฤกษ์ก่อนดูฤกษ์ดูช่วงยามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า อ่า
อันที่สองก็คือว่ามันเป็นประสบการณ์อันใหม่สำหรับตอนที่มันเราเราเกิดแบบ new normal ใหม่แล้ว
อืม
เออ
แล้วก็การที่ฟื้นฟูธรรมชาติแล้ว
อืม อืม
เราจะได้ไปเห็นความแบบสุดจริงๆ
อืม
แต่ที่สอดแทรกเข้ามาอีกคือกิจกรรมที่เชื่อว่าทำแบบเนี้ยคนยังไม่ได้ไปกันเยอะ
อืม
อืม
นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของเอ่อไปดูหรือว่าทำทริปที่ไปถ่ายรูปไปทำ
อืม
อ๋อ
กิจกรรมร่วมกันเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอย่างนี้ก็ต้องมีถ่ายรูปใต้น้ำ
อืม
อ่ะแน่นอนแน่นอนอย่างนี้คือบรรยากาศนะคะเมื่อก่อนคนไปเที่ยวอ่ะ
ด้วยสิคะ อ๋อ
อืม
เราจะไม่ได้แบบเราลงไปเล่นน้ำอะใครจะมาถ่ายให้เรา
อ่า
ใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยได้บรรยากาศ
ทริปเนี้ยจะมีทีมใช่ไหม
มีมีมี
ทีมที่แบบว่าถ่ายทั้งบนอากาศทั้งโดรนแล้วก็ใต้น้ำด้วย
ใช่ ใช่ค่ะใช่
โอ้สุดเลย
แต่จริงๆแล้วเรายังมีครูเนาะ
เออ
อ่า
เป็น master อะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะมาดูแลด้วยเพราะฉะนั้นความปลอดภัยเนี่ยบางคนกลัวน้ำ
อืม
อืม
อยากว่ายน้ำ
เพราะว่าทริปนี้มันไม่ได้ใช่ทริปแบบไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะธรรมดา
ใช่ค่ะ
มันเป็นทริปที่
อ๋อ
เออเขาเรียกนะเป็น free diving แต่ไม่ได้เป็น free diving แบบ
เนี่ยแหละพอพูดถึง free diving เรา
เออแบบ แบบเขาเรียกอะไรนะ full scale อะ
ค่ะ
ไม่ไม่
นึกออกไหมถ้า full scale คุณต้องเรียนภาคทฤษฎีเหมือนพี่ไปเรียนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องไปเรียนครึ่งวันบางทีเต็มวันด้วยซ้ำเรื่องทฤษฎีแบบว่าการอยู่
อืม ค่ะ
อ๋อ
ใต้น้ำนู่นนี่นั่นนั่งอยู่ในโต๊ะแบบครูอย่างเงี้ยแล้วก็เรียนไปครึ่ง
อืม
ค่ะ
อืม
วันอีกวันหนึ่งลงในสระ ปุ๊บ
อืม
สามเมตรก่อนฝึกการกลั้นหายใจฝึกอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืม
เพราะ free diving มันคือการแบบว่ากลั้นหายใจอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งถึงจะลงสระห้าเมตรที่
อ
อืม
ธรรมศาสตร์อย่างเงี้
ืม
ค่ะ
ยเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงจะไปสอบในภาคสนามจริงๆแต่เราไม่
นี่แหละที่หนูอยาก
อืม
จำเป็นต้องถึงขนาดนี้
มี
อ๋อ
เราเหมือนไปจอยกันเรามีครู
อ่า
ใช่
สอนอ่าเรามีครูโป
อ๋อ
เนี่ยหนูก็เล้ยอยากจะมาคุยอยากจะมาถามเพราะว่าจริงๆอยากจะมาแชร์แหละให้คนที่แบบอยากจะไปกับเรา
ง อืม อืม อืม
นะคะแบบบางคนกลัวน้ำ
ค่ะ
หรือว่าบางคนว่ายน้ำเป็นแต่ว่าไม่รู้จะเล่นยังไงคือตั๊กเคย
อืม
คือเอาจริงๆไม่เคยไม่เคย
เล่นอะไรยังไง
free dive เลยเพิ่งจะมาทราบเนี่ยแหละ
เออ
อืม
แล้วทีนี้แต่ก่อนอะปกติอะมันก็แค่ snorkeling เนอะ
ใช่ใส่หน้ากากสน็อกกับสกูบ้า
เออกับ เออสกูบาแต่สกูบาก็ยังไม่มีประสบการณ์เหมือนกันปัญหาของตั๊กอะมันมีหนึ่งปัญหาคือว่าตั๊กอะไม่สามารถที่จะดำน้ำลงไปข้างล่างได้แม้แต่เก็บเหรียญใต้ก้นสระเนี่ย
อืม ทำไมต้องคิดเรื่องการเก็บเหรียญ
ยังไม่ได้เลยอะ
มันเป็นในนี่มันเป็น basic มันเป็น
ใช
basic ของการที่ดำน้ำเป็นมันเหมือน
่
เออ
กับกิจกรรมตอนเด็กเราเล่นอ่ะ
มัน มันเป็นเหมือนปมที่ดิฉันทำไม่ได้อ่ะ
อ่า
เออเห็น
อ่า
เออก็
ไหมแสดงว่าตั๊กมีปมเดียวกับพี่
เอ้าเหรอ
พี่แต่ก่อนเนี่ยพี่จะคิดอยู่ตลอดว่าใครเอาพี่ไปปล่อยกลางทะเลอะ
เอาเหรอ ฉันจะลอยตลอด
น้ำเชี่ยวแค่ไหนน้ำลึกแค่ไหนพี่ไม่จมเพราะพี่เป็นคนไม่จมต่อให้แบบไปอยู่กลางทะเลพี่เคยไปดำน้ำที่ฟิลิปปินส์น่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วคลื่นอ่ะอย่างนี้เลย
ก็ไม่จม
แล้วเรือก็ปล่อยเราลงเพราะเราอยากลงไปว่ายกับฉลามวาฬเราก็ลงพอลง
เขาว่ายน้ำเป็นพี่การ
อืม
ปุ๊บทำเท่าไหร่ก็ไม่จม
ถ้าอย่างเงี้ยพี่การมีปัญหาเดียวกับตั๊กแต่พี่การอ่ะหลุดจากปัญหานี้แล้ว
ปัญหาเดียวกัน หรือจากปัญหานี้
เขาเรียนไงเขาไปเรียนมา
<laughs> โอ้
มันคือเทคนิคล้วนๆท้ายที่สุดมันคือเทคนิคแค่แค่เทคนิคอย่างเดียวปุ๊บคือทุกอย่างหลังจากนั้นปุ๊บก็ลง
อ่า
อืม
ค่ะ
ได้หมดเลยก็คืออย่างทริปเนี้ยเราจะเป็นบินไปหาดใหญ่ก่อน
แต่อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมถ้าดูตามนี้บินไปหาดใหญ่ปุ๊บแทนที่เราจะมุ่งหน้ายิงตรงไปหลีเป๊ะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ
เลย
ไม่
ครูโป้งจาก W Free Diving จะพาเราไปที่สระก่อน
ค่ะ
อ๋
ใช่
เพราะที่หาดใหญ่เนี่ยเขาจะมีสระลึกห้าเมตร
อ
ค่ะ
อ่าค่ะ
ให้เราลองฝึกก่อน
อืม
ให้ลงไปก่อนแล้วก็
เก๋จังเลยอ่ะ
อ่าลองดูซิกั้นหายใจกั้นได้กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าพี่อะครั้งแรกที่ที่โป้งสอนพี่ก็ลองเอาเอาก้มลงไปแล้วก็ลองดูซิว่าเรากั้นได้นานสุดกี่นาที
อ๋อ อืม ค่ะ
อืม
คนเรามักจะคิดว่าเราได้กั้นได้แป๊บเดียว
ค่ะ
ในความเป็นจริงอ่ะมันจะสะอึกสามทีถ้าสามปุ๊บ
สามเฮือก
<laughs> นี่
ขอ
สามเฮือก
ขอให้ยอมขอให้เออขอให้ยอมถ้าสะอึกเฮือกแรกปุ๊บให้ไปต่อสองพอสามปุ๊บขอให้ยอมอะไรอย่าง
เออ เอ
อ่
เงี้ยเพราะฉะนั้นกลายเป็น
อ
า
ว่าโอ้เรากั้นหายใจได้นานกว่าที่เราคิดเพราะฉะนั้นทริปนี้เนี่ย
หนูก็เลยมอง อืม
เราถึงได้ชื่อว่า Fun and Free Diving
อ๋อ
คือไม่ได้ Free Diving แบบโอ้โหกูจะเอา Certificate จบเรา
ค่ะ
เอาฟันเอา
ต้องแบบ เพราะว่าถ้าเอาจบอย่างนั้นนะใช
เอาเอาให้สนุก
อ่า
่เรา
ให้ทุกคนได้บรรยากาศอืม
ให้ทุกคนได้บรรยากาศและรู้วิธีกั้นหายใจแล้วลงไปไต่ไปได้ภาพสวยๆกับปะการ
ค่ะ
อ๋อโอัเค
งอะไรอย่างงี้สามเมตรห้าเมตรก็พอแล้ว
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็ยังมีรูปแบบความเป็นการทัวร์ท่องเที่ยวด้วยไม่
อืม ใช
อ๋อ
ได้แบบว่ามาเพื่อทริปนี้มาเรียนอย่างเดียวอย่างเงี้ย
่
อ๋
ไม่ใช่หรือมาเพื่ออย่างนี้แต่
อ่า
อ
ว่า
ใช่
เราอยากได้บรรยากาศคือหนึ่งคุณได้เที่ยว
ค่ะ
อืม
เนาะสองคุณได้เทคนิค
ค่ะ
อืม
ในการที่คุณจะไปต่อได้อะ
ใช่เพราะว่า
แล้วไปที่ไหนเราก็สามารถทำได้แล้ว
เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะบางคนอ่ะไม่ได้แบบอยากลงหรอกนะสิบ
จริงนะ
อ่า
เมตรสิบห้าเมตรอะไรเงี้ยพวกครูเขาลงกันสี่สิบเมตรเราสวยๆโพสท่ากับ
อ๋อกรุบกริบนิด
เออ
ปะการังอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าแล้ว
นึง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบคำถามที่หลายคนยังค้างคาใจอยู่เช่น ว่ายน้ำไม่เป็นไปทริปนี้ได้ไหมคะ
เออ
เรียนได้ไหมไอ้ free diving เนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยเมื่อกี้ลงไม่ได้นี่ตอบไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม
ว่าเทคนิคเทคนิคอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาบอกแบบคนที่ก็เพิ่งรู้เหมือน
เย่
พร้อมโปรแกรมที่เราจะทำด้วยนะคะ
กันอะไรอย่างงี้ พร้อมโปรแกรมและบนเกาะหลีเป๊ะเราไปจุดดำน้ำตรงไหนบ้างที่จะได้ภาพสวยๆเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อ
ค่ะ
สนับสนุนโดย Get Awaycation
กลับมาฟังเรื่องเป๊ะๆของเกาะหลีเป๊ะกันต่อเรื่อง
เป๊ะๆใช่ค่ะ
เป๊ะมากเวอ
เป๊ะๆต้องบอกเกาะเป๊ะๆอ่าอ่ะมาทริปนี้เนี่ยนะแล้วพอมีคนชอบถามพี่สองสามคำถามซึ่งแบบเจอเยอะมากคำถามแรก
ร์ ค่ะ
ว่ายน้ำไม่เป็นไปทริปนี้ได้ไหม
อืม
เออ
ได้ไหมอะคะ
อ่าแล้วไปได้ไหมอ่ะ
โป้งเนี่ยซึ่งเป็นครูสอนพี่จาก W Free Diving โป้งพูดเลยว่าพี่การรู้ไหม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาเรียนกับผมคือคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ free dive ได้เลยอีกคำถามหนึ่งคนชอบถามเยอะ
อืม ค่ะ
อายุเยอะไปได้ไหม อ่
อืม
อื
า
ก็
ม
มีมีแฟนคลับคนหนึ่งที่ไปกับพี่เกือบทุกทริปพี่ตา
จริง ก็จริง
ค่ะ
อ่าพี่ตามาถามพี่บอกพี่ตารู้ไหมคนที่เรียน free diving อายุหกสิบอ่ะหกสิบกว่าเขายังไปเรียนแล้วก็ไปกันเลย
อืม
ก็คือตราบใดที่
มีใจแล้ว
มี
มีใจ
อยากไป
ใจเปิด
อ่า
อ่
ใจว่าจะ
อ่า
าค่ะ
explore ใต้น้ำ
อุ้ย
ดี
อะไร
ดีเลยอ่ะ
ดีอ่า
อย่างเงี้ยอืมคือแบบอายุไม่ใช่อุปสรรค
อืม โอเค
การว่ายน้ำไม่เป็นไม่ใช่อุปสรรค
ก็ fun free จริงๆ
อะไรอย่างนี้
fun free driving
อืม แล้วทริปนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเอ่อ W Free Diving เขามีทีมที่จะคอยดูแล
อ่า
ค่ะ
ไม่ใช่ครูโป้งคนเดียวที่ดูแลลูกทัวร์ทุก
แล้ว
ค่ะ
คน
แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเตรียมอุปกรณ์ไปด้วยไหมคะพี่
ไม่ต้องเลย
ว้าว
เรามีเตรียมให้เรามีเตรียมให้หมดใช่
ทางเราเตรียมไว้ให้หมด
อ๋
ค่ะ
เลยก็คือทั้งหน้ากากเอ่อ
อ
snork แล้วก็ฟินฟิน free diving ซึ่งจะต่างกับฟินทั่วไป
อ่าค่ะ
เท้ากบ
ฟินทั่วไปมันจะเท้าเท่านี้ใช่ไหม
พี่พี่ต่ายคะลงชื่อค่ะ
ค่ะ ลงชื่อนะคะโอเคใส่แล้วค่ะน้องตั๊กหนึ่งคน
เต็มค่ะอุ้ย
งั้นเดี๋ยวหนูจะบอกโปรแกรมนิดนึงว่าจริงๆแล้ว
<laughs> อ่า
flight เนี้ยค่ะที่เราไปเนี่ยเราเลือก flight ที่ค่อนข้าง
อืม
แพง
อืม
บอกเลยว่าเราไม่ได้เลือก flight ถูกเพราะว่า timing เวลาเนี่ยเราใช้ได้แบบเหมาะสมมากนะคะ
เราไม่ได้บิน low cost ใช่ไหม
ไม่ไม่เราบินคือ
อืม
flight ที่โอเคมาก
อืม
เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเราไปถึงแล้วเนี่ยอย่างวันแรกเนี้ยค่ะเราลงสนามบินแล้วอ่ะ
อืม
เราก็ยิงตรงไปที่โรงเรียนเลย
อืม
แล้วเราก็จะมี
อื
ที่สระว่ายน้ำ
ใช่ที่สระว่ายน้ำเนี้ยคือมาตรฐานเขาประมาณห้าเมตรอย่างที่พี่การเรียนเนาะก็ลองดู
ม อ่า
test ดูแล้วก็
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ขอรันดูอะแต่จะมีโปรแกรมที่เราทำเป็นเหมือนท่องเที่ยวด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปแล้วเนี่ยนอกจากเรียนแล้วเราไม่ใช่แบบมาเรียนเสร็จเข้าที่พักเราก็พาไปร้านอาหารพาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเหมือนเป็นร้านไฮไลท์แล้วบอกเลยว่าที่เนี่ยร้านอาหารอร่อยทุกร้าน
อืม โห อืม อืม อืม
เราไม่ได้เลือกแบบทัวร์ลงหรืออะไรขนาดนั้นอะนะคะ
ข้อสำคัญไปพักผ่อนที่บันดายาวิลล่า
บันดายาวิลล่าด้วยไม่ใช่รีสอร์ท
โอ้โห
ใช
นะคะเพราะฉะนั้นใน่โรงแรมเนี่ยบอกเลยว่ารีสอร์ทที่เนี่ย
อืม อืม
ที่ไม่ควรพลาด
อยาก
พี่
เราก็เลือก
ไปดู
ไปถ่ายรายการมาแล้ว
คุณภาพ
อืม
พี่สามารถบอกได้บันดายาวิลล่าเนี่ยคืองี้หาดพัทยาจะเป็นหาดที่แบบว่ายาว
ค่ะ
ค่ะ
สวยทรายขาวเลยเนาะ
อืมอืม
อืม
บันดาหยาเนี่ยอยู่หัวหาดของเอ่อหาดพัทยา
ค่ะ
อื
เลย
ม
น้ำสวย
อืม
อ่าสีนำแล้วก็จริงๆอ่ะคนอยากจะฝึกนะไม่ต้องไปไหนเลยเหมือนพี่อ่ะวันหนึ่งวันสุดท้ายพี่
อุ้ยชิลเลยดิ้
อืม
ตื่นเช้าเลยพี่ก็เอาฟินไปแล้วก็ดำออกไปข้าง
อ๋
อ่านี่เราหนูจะบอกเลยหนูขอ
หน้า
อ
ข้างหน้าเลยอืม
เสริม เสริมนิดนึงนอกจากเราไปเรียนวันแรกแล้วอะค่ะ
อ่า
พอเราเข้าที่พักโรงแรมแล้วเนี่ยช่วงเช้าอะใน
อ่า อ่า
ค่ะ
ตัวของอ่าวตรงนั้นที่โรงแรมอะ
อ่า
ค่ะ
เราให้คุณลองด้วย
อ่าก็
เราได้ให้ลองจริง
อ๋อ
ลงได้เลยเพราะ
ลองจริงใช่ใช่
ค่ะ
ว่าหน้าหาดตรงนั้นน่ะก็มีแบบอะไรที่น่า
ค่ะ
โอ
ดูมี
ค่ะ
้
ปลา มีอะไรอย่างนี้
ค่ะใช่อันนี้แหละก็คือให้ทดลองจริงเลย
อืม
ค่ะ
ลองดูก่อนที่จะไป เกาะข้างนอกนะคะแต่เราจะอยู่ในโซนในก่อน
ใช่ เพราะว่า ใช่เพราะหลังจากที่เราเริ่มรู้แล้ววิธีการกลั้นหายใจอะไรยังไงเทคนิค
นะคะ อืมอืม ค่ะ
อืม
การ duck dive เขาเรียก duck เนอะเวลาหักตัวลงไปเก้าสิบองศา
ค่ะ อ๋
อ๋อโอเค
แล้วก็ตีขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ ค่ะ
ก็คือตัวที่กดเนี่ยที่ตักลงไม่ได้
ตัวที่ทำให้กดแต่ก่อนพี่ก็กดไม่ลง
เออ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวจะไปกดตัว
แต่พอหักตัว
เออ
เอง
เก้าสิบองศาปุ๊บตีขาปุ๊บคราวนี้มันก็จะ
ค่ะ
อืม
ลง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 ไป
และทีนี้แหละจะได้เริ่ม
อยากได้ฟี
ปม
สัมผัส
ลลิ่งนั้นอ่
ปมในชีวิตก็
อ่า
ะ
จะ
<laughs> มันจะคลายออกไป
ไม่แล้วมันเหมือนชีวิตใหม่เลยนะ
อ่าใช่โลกใต้น้ำคือสิ่งหนึ่งที่
อืม อ่ะ
มันเหมือน
หนูว่ามันมี
จริงค่ะ
ชีวิตใหม่เวลาเราปลดล็อกสิ่งที่เราทำไม่ได้อะมันเหมือนแบบเราปลดล็อกตัวเองอะมันคือชีวิตใหม่ที่เรา
เสน่ห์ เออ ใช่ คลี่คลายคลี่คลาย
ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยการ
อืม
<laughs> ค่ะ
เก่งการเก่งการคิด
อื
อืม
ม
ว่าการไม่เคยจมได้แต่วันหนึ่งเราลงได้อะเราแบบ
อืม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 
อืม
ค่ะ
ว่า อะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วหนูบอกเลยว่าเวลาเราไปอย่างเงี้ยค่ะเราพอเรา test แล้วเราฝึกแล้วเนี่ย
อืม
พอช่วงบ่ายอ่ะเราพาลงที่จริงเลย
ลงที่จริง
อ๋อ
แล้วเกาะสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ทีนี้ก็แล้วแต่ละฝีมือใครฝีมือใคร
ค่ะ
ใช่แต่ว่าไม่ต้องห่วงว่าจะแบบลงลึกเลยนู่นนี่
นะคะอันนี้จะเป็นวันที่สอง
ค่ะ
นั่นเพราะแต่ละจุดที่เกาะหลีเป๊ะเนี่ย
ไม่ไม่ ว้าวหมด
สวยทุกจุด
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันที่เราเลือกเราก็เราก็อุตส่าห์เลือกวันที่ดีแล้วเนาะ
ใช
อื่
เพราะฉะนั้นเราก็
ใช่
ม
คาดหวังเรื่องความสวยงามของโลกใต้น้ำเช่นจุดแรกที่ทุกคนไปเราต้องไปก็คือร่องน้ำจาบังเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่า
ปะการังเจ็ดสีอะ
อื
โ
มนี่แหละไฮไลท์
แดงฟ้า
ห
มากค่ะ
ม่วงเขียวแบบว่า
เคยได้ยินแต่ว่ายังไม่เคยไปสัมผัสจริงๆ
ค่ะ
เลือกชุดว่ายน้ำไปให้สวยก็แล้วกัน
สักทีเลยอ่ะ บิกินี่พร้อม
แค่
บิดตัว
คู่กับปะการังอะเหรอคะ
ถ่ายคู่กับกระปังหา
และนี่นะคะตัวหลีเป๊ะเองเนี่ยมันจะมีทั้งทะเลในทะเลนอก
อ่
โอ้พี่
เราพาไปหมดค่ะ
า
พาไปหมดเพราะว่ามันจะมีเกาะหนึ่งอ่ะมันชื่อเกาะ
อ่า
ลอกลอย
ค่ะ
ค่ะ
มันอ่านลอกลอยหรือลอกลอยอะไรสักอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ไกล
อืมอืมอืม เกาะรอกลอย
คือพี่อ่ะเออวันที่พี่เออใส่
อืม
location อ่ะ
ค่ะ
มันขึ้นมาว่ารัฐปาหังมาเลเซีย
ใช่มันมองเห็นถึงกัน
อ๋อเห
มันอยู่ใกล้
ลังกาวี
รอ
มากมันอยู่ไม่กี่กิโลก็คือ
ไอ้อย่างนี้เราก็มองด้วยตาเปล่าเห็นเลยใช่ไหม
เราสามารถมองด้วยตาเปล่าไปเห็นเลย
น้ำเนี่ย น้ำพี่คิดว่ามาลดีฟอ่ะ
โอ
ใช่
คือ้แบบกริบแบบกริบมาก
ใช่ตอนนี้ค่ะจะบอกว่าอ่ะพอพอพี่การพูดถึงมาลดีฟใครคิดถึงมาลดีฟหรือเคยอยากไปอ่ะอยากให้มาลองที่นี่ก่อนแล้ว
เออ
อ่
ลองก่อน
คุณค่อยไปเริ่ม
ก็เขาถึงเรียกหลีเป๊ะว่า
า
ใช่มาล
มา
มาลดีฟเมือง
ดีฟเมืองไทย
ลดีฟเมืองไทย
ไทย
อืม
คือน้ำใสตอนนี้น้ำแบบเคลียร์มากคือยิ่ง
ค่ะ
ชาวต่างชาติก็ไม่ค่อยมีเนอะช่วงเนี้ย
ยังไม่ค่อยมีเออใช่
อ๋อ
ยังไม่หมด
อืม
นอกจากไปเที่ยวแบบนี้
อืม
เรายังมีจัดดินเนอร์อะ
อ
เป็นมื้อพิเศษสำหรับวันสุดท้ายให้ด้วย
ืม
โอ้โห
อืมยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ยังมีอีกเยอะ
เดี๋ยวจะพาไปเดินถนนคน
อ่ะยัง
โอ
เดิน
ไม่หมดเออ
กินโร้ตีกัน
อ่ะไม่
อ๋อ
เออ
<laughs> โรตีอีกแล้วนะคะ
โรตีต้องมา
เขาจะมีถนนคนเดิ
อืมอืม
นโอ้ยขาย
ก็เนี่ยค่ะมันได้
อ๋อ
ของที่ระลึกเออ
บรรยากาศมันได้บรรยากาศเนอะไปถึงตรงนั้นได้ local ตลาดแล้วก็ยังได้ทานอาหารอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ใช
แล้วเก็บภาพอันเนี้ยบอกเลยว่ารอบเนี้ยจะได้ภาพมาก
่ อ่าแล้วไป
ส่วนวันสุดท้ายเนี่ยทุกคน
อืม
เอาจริงๆนะแค่แบบว่าเราไม่ต้องไปฟรีไดฟ์ก็ได้
แบบ feel กันหมด
อืม
ถ้าพี่ต่ายพูดมาขนาดเนี้ยแค่ได้รูปก็คุ้มแล้วอะ
อืม
ใช่ใช่แล้วก็อย่างวันสุดท้ายอ่ะ
อืม อืม
เราไม่ได้แบบคุณคะเจ็ดแปดเก้าออกค่ะหกเจ็ดแปดออกนะคะเดี๋ยวเรือมาไม่ใช่
อ่า เราออกกี่โมงคะ
เพราะเรามีสปีดโบ๊ท private ของเรา
โอ
โอ้โ
้
แล้วเราจะให้อยู่ครึ่งวันอีกตอนเช้า
ห
โอ
โอ้โห
นะคะให้แบบคุณตื่นสายเลย
้ ก็นี่ไงครึ่งวันนี้ก็ดำออกไปข้างหน้าเหมือนพี่อ่ะ
อ๋อแล้วแต่เลยใช่ค่ะ
เออ
คือบางคนอ่ะเป็นใหม่ๆมันคันไง
ใช่ ใช่ใช่
เออ
มันจะต้องอยากลองฟินอยากลองอะไรอย่าง
เออ
<laughs> คันคือฮ่องกงฟู้ดเหรอคะอ๋อ
นี้ ใช่ค่ะเคยเป็นมาก่อนถึงรู้อืม
เออ นี่แหละค่ะก็คือให้ให้อยู่ถึงบ่ายเลยไอ้อยู่ถึงเที่ยงเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วเราก็กลับ
อืม อืม
ค่ะ
เบาๆแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า
อ๋อ
ทางเราเองเราไม่ได้ทำแบบเหมือนทัวร์ที่รีบมารีบไปนะใช้เวลาอะไร
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
เราจะปล่อยลูกค้าให้ relax เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนถามว่าหลีเป๊ะไปอย่างเงี้ยทำไมต้องสามสี่ห้าวัน
อืม
อ๋อ
เรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้คุณได้อิ่ม
อืม
อิ่มเอมกับเวลากับการเที่ยวกิจกรรมเพราะว่าการลงเล่นน้ำอะค่ะบางทีเราไปดูดำน้ำอะ
ก็จริงเนาะ อืม
อืม
ครึ่งชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้
อืม
สำหรับคนที่อยากลองอยากเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็น
อืม
ส่วนหนึ่งที่เราอยากให้ทุกคนลองไป ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
ใช่
นะคะ
จริงๆมันจะพูดจริงๆอ่ะมันมีหลายเกาะที่เราจะไปไม่ใช่เกาะ
ทักมา
ค่ะ
หลีเป๊ะอย่างเดียวไม่ใช่แค่ร่องน้ำจาบัง
ค่ะ
มีเกาะอาดังเกาะหินงามเออเกาะ
ใช่ เกาะพึ่งเกาะ
อืม
เกาะเอ่อ
ไผ่อะไรอย่างนี้มี
อ๋
อะไรแถบนั้น
หมดค่ะ
อ
ก็คือค่อยๆเลาะไปตามจุดอะไรอย่างนี้แล้วก็
ใช่ใช่
อืม
เอ่ออย่างของครูโป้งเนี่ยเขาก็จะมีจุดลับๆของเขาที่แบบ
ใช่
โอ้ย
ว่าพาไป
อันนี้เป็นเทคนิคที่บอกเลยว่าไม่ใช่ทุกที่ที่จะต้องทำได้
เออ แล้วก็จะมีทีมแบบโดรนซึ่งแบบเป็นแบบบินแบบว่าโฉบเฉี่ยวเฟี้ยวฟ้าวเอ้
โอ
เราจะว่ายเป็นเงือกหรือว่าอะไรเตรียมหางเงือกไปก็แล้ว
อ
นี่
แต่
นี่
อืม
สรุปแล้วทริปนี้นี่ได้สามคุ้มเลยนะคะคุ้ม่ค่าคุ้ม
ใช
อืม
ราคาคุ้มประสบการณ์เลยนะเนี่ยเท่าที่ฟังมาเนี่ย
ใช่ ใช่
ใช่ก็คือใครสนใจจะไปก็ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกาย
พฤศจิกายนค่ะ
นอ่าโทรมาสอบถามข้อมูลได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้อะไรอย่างนี้เนาะอ่า
ได้เลย ค่ะ ตามไอ จี นะคะการ underscore หงทองนะคะรูปภาพสวยๆ
พูดถูกด้วยอ่ะ
เออ <laughs>
ไม่ก็
น้ำตาไหล
จริง
ก็นี่ไงพอคนอ่ะไปอ่ะแล้วมัน พอแล้วพอมันมันมันลงได้นะคราวเนี้ยมันต้องแบบ
อืม
มันต้องฝึกตลอด
ไม่เลิกอ่ะ
อืม
มันต้องฝึกตลอดฝึกแบบว่าตัว
อืม ค่ะ
ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวเตรียมใจ
เองว่าหายใจได้นานขึ้น
เตรียมลางานนะคะคุณตั๊ก
แล้วเนี่ย
เออใช่ต้องไปต้องลองมันเป็นโลกอีกใบหนึ่ง
แล้วเนี่ยทริปนี้ไปกับเรานะคะ
อ่ะ
คอนเซปต์ของเราเนี่ยก็คือ make your holiday inspiring หมายถึงว่าเราสร้างวันหยุดให้คุณแล้วคุณกลับมาสร้างแรงบันดาลใจเพื่ออยากจะทำอะไรต่อไปได้เหมือนกัน
อืม อืม อ
<laughs> โห
ื
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจัดแบบทัวร์ที่กึ่ง
ม
organize
อืม
ไม่ใช่ว่าจัดแบบเป็นทริปเป็นทัวร์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ
ซึ่งไปกับพี่
อืม
ืม
การแล้วมันก็ต้องจัดอย่างนี้
อ
อื
ถูกืป่ะคะ
ม
ม inspire คนอื่นอีกต่อหนึ่ง
เออ ใช่เราจะต้องมี inspire เหมือนกับเราตามกันน่ะเพื่อนฝูง
ก็จริง
อืมอื
กันเอ้ยเธอไปไหมไปไหมแต่ว่าเป็นการไปที่สัมผัสได้จริง
ม ต้องไปฉันพูดเลยทริปเนี้ยเป็นทริปที่
ค่ะใช่ ต้องไปกับเรา
ต้องเออพี่มีความรู้สึกเลยว่า
ต้องไปกับเรา
ทั้งด้วยหลีเป๊ะก็เลอค่าแล้วแล้วการที่ไปเรียน freediving อ่ะมันเหมือน
มันเป็นประสบการณ์เนาะ
ครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าได้ทำอะไรแปลกใหม่อะไรเงี้ยปีหนึ่งเนี่ยคุณควรจะทำกิจกรรมอะไรแปลกใหม่ที่คุณไม่ควรไม่เคยทำ
ใช่
อืม
แล้วพูดเลยว่า freediving เนี่ยเป็น activity ที่ตอนนี้ trendy มากๆเซิร์ฟสเก็ตถอยไปเพราะว่า
อืม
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 freediving คือแบบว่าตอนนี้คนแบบ
กำลังมา
ใช่มันกำลังมา
ไม่ต้องคิดเลยค่ะว่าฉันเคยไปฉันเคยทำเพราะตอนนี้กลับมาใหม่อ่ะคุณไม่เคยทำอะไรหรือสัมผัสสิ่งที่คุณได้
อืม
บรรยากาศอันบริสุทธิ์จริงๆและ
อืม
อืม
สดชื่นจริงๆลองดูค่ะเพราะว่า
ใช่
period เนี้ยเราเช็คแล้ว
อืม
ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า
ดีมาก
พฤศจิกาเป็นน้ำที่สวยและใสที่สุดในช่วงนั้น
โอเค อ่าสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณต่ายกับตั๊กด้วยมา
ยินดีค่ะ
มาแชร์มานั่งซักไซไล่เลียงพี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
วันนี้มาสัมภาษณ์วันนี้มาสัมภาษณ์พี่การ
อ่าแต่ว่าก็อยากให้ออกเดินทางไปด้วยกันอ่าวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณสองคนนี้มากค่
ขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ะ รวมถึงขอบคุณทิพยประกันภัยด้วยค่ะแล้วก็
่ะ
Get Awaycation รวมถึงสถานที่สวยๆสำหรับการถ่ายทำนะคะ Oakwood Suite Bangkok ค่ะเอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำสำหรับวันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยสวัสดีค่ะ